โหดจัด นิกคุณาธิปสลัดภาพเด็กน้อย เพิ่มรอยสักเต็มแขน เป็นคนที่ชื่นชอบรอยสักมากอยู่แล้วครับสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างนิกคุณาธิปปิ่นประดับ แฟนเด็กของดาราสาวอย่างแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เพราะเจ้าตัวนั้นก็จะมีรอยสักต่างๆใต้ร่มผ้า และรอยสักเล็กๆตามแขนให้ได้เห็นกันอยู่บ้าง ล่าสุดนั้นครับหนุ่มนิกคุณาธิปนั้นได้สร้างความว้าวให้กับแฟนๆอย่างมากเพราะเจ้าตัวนั้นไปเพิ่มรอยสักมาใหม่ซึ่งเป็นการสักเต็มแขนทำเอาหลายคนนะครับแห่คอมเมนต์ให้กับความโหดนี้ งานนี้เรียกว่าสลัดภาพเด็กหนุ่มวัยใสกันไปเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ